สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสวนและมาเก็บถั่วด้วยนะคะ นี่ค่ะถั่วของเรา อันนี้รุ่นสองนะคะ ที่ถั่ว ที่แม่นุชปลูกรุ่นสองก็กำลังออกดอก ที่สลับกับต้นข้าวสาลีนะคะ อันนี้ฝักระยะสั้นถั่วระยะสั้นเนาะ เราไม่มีเวลาเยอะ พันธุ์ถั่วนี้เห็นไหมคะจะไปดูนะคะนี่ เป็นฝักแล้วตอนนี้เก็บได้แล้วนะคะกำลังอร่อยนะคะตอนนี้ถ้ารอนาน เดี๋ยวฝักเขาจะ แก่แล้วมันจะ รสชาติมันจะก็จะ ไม่อร่อยมากนะคะ มันจะแข็งมันจะแก่นะคะ อันนี้กำลังดีเลยนะคะ นี่กำลังดีไปทำ ต้มแล้วก็ทำสลัดถั่วก็จะหวาน ฝักหวานหวานนะคะ นี่อันนี้จะเก็บเลยนะคะ อ่อนๆถั่วอ่อนเอาไปทำ อาหารอีสานก็ได้นะซุปถั่วนะที่มนุษย์จะทำเมนูซุปถั่วก็มีนะคะ ดูสิคะ ดูนะคะ เนี่ยเป็นฝักเยอะๆเลยแม่นุชจะรีบเก็บแล้วนะคะ โอ้ ไม่นึกเลยว่าจะได้เก็บธรรมดามนุษย์จะปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ปีนี้ ทดลองปลูกนะคะ2 ครั้งก็พื้นที่น้อยเนาะแล้วก็ประหยัดพื้นที่แล้วก็ปลูกสลับกับ ข้าวสาลีนะคะ แต่ว่าข้าวสาลีนี้เรายังไม่ได้ผลผลิตนะคะ เขาจะไม่ออกนะคะ ปลูกปีหน้านะคะ คิดว่านะ เพราะว่ามันหนาวก่อนนะคะ แต่น้ำแข็งมาเขาก็จะไม่ตายนะคะ ก็จะยุบลง มนุษย์จะปลูกเอาไว้ทำ ปุ๋ยหมักผสมกับถั่วนี่แหละค่ะ มาเก็บกันเลยนะคะ เก็บกันเลยดูสิคะ ถั่วเยอะแยะเลย พออยู่พอกินนะคะ นี่ปลูกแค่นี้เองสำหรับครอบครัวเดียวนะคะ แถมยังมีให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ สลับปลูกสลับ2 ใน 1นะคะ เก็บเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะฝักเขาอ่อนเขาจะหวานนะคะ นี่จะหวานมากเลย ถ้าอ่อนๆแบบนี้ ไปเลย ถาดแล้วเนาะอันหนึ่งนะเราจะเปลี่ยนถาดใหม่นะคะ จะเอาถาดใหม่ไปเก็บ มีเยอะมากเลย แล้วเราไปเก็บอีกนะคะ เก็บมาอีก วันนี้เก็บได้2ถาดนะคะ พอดีเลยนะคะ กำลังพอดีกินเลยนะคะ อันนี้ เม็ดอ่อนๆมันนี้กินได้ทั้งฝักนะคะ เห็นไหมคะนี่ วันนี้ก็จะมีเมนู ถั่วสลัดนะคะ เม็ดเล็กๆแบบนี้นะอร่อยนะคะ หวานนะคะ ตอนนี้กำลังหวาน ถ้ารอเขาโตเม็ดโตมันจะรสชาติมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะมันๆแต่ว่าอันนี้มัน รสหวานจะเยอะกว่า ถ้าเหลือเราก็เอาไปเก็บไว้ช่องฟิตนะคะ ก็ได้นะคะ เอาไปลวกแล้วก็2 นาทีแล้วก็ไปเก็บไว้ในช่องฟิตหรือว่าจะเอาไป ตากแดดหรือว่าเอาไปอบ เอาไว้กินตอน ไม่มีนะคะ ตอนไม่มีตอนหน้าหนาวก็ปลูกไม่ได้ นี่นะคะ อันนี้คือต้มนะคะ ต้มเอาอันนี้จะเย็นนี้จะทำสลัด ถั่วนะคะ ก็กินเหมือนสลัด ทั่วไปนะคะ ต้มนานอยู่นะคะ ประมาณ 40 นาทีหรือ1 ชั่วโมงแล้วแต่นะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะเอาไปเทออกนะ เทน้ำร้อนออกแล้วก็สลัดน้ำเขาออกนะคะ แล้วทีนี้ก็เอาน้ำสลัดมากิน เหมือนกับเรากินสลัดผักนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็อร่อยนะคะ ลองทำทานนะคะ เอาไปแช่ฟิตไว้นะคะ เวลาจะกินแล้วก็เอาออกมาต้มอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้ต้มให้สุกแค่ลวกๆเฉยๆนะคะ นี่ค่ะเขียนวันที่ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าอันไหนที่ทำก่อนนะคะ เราก็จะได้มากินก่อน นี่นะคะเราก็เอามาใส่ตู้เย็น แช่ฟิตไว้นะคะ อันเก่าก็มีนะคะ เต็มแล้วนะคะ เกือบเต็มเนาะอันแต่ว่า อันเก่าอันพันที่แล้วแม่นุชทำไว้นะคะ แล้วก็จะ เอามาเรียงอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ ก็2 อัน เนาะ อันนี้ก็ ไว้ข้างบน แบบนี้นะคะ แล้วก็มีถั่วกินนะคะ แล้วก็จะมีถั่ว กินวันที่เราไม่ได้ปลูกนะคะ แล้วก็ ค่ะ โอเคนะคะ